เตียงคู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้น้องกันมาพักที่นี่ครับ โรงแรมน้ำโขงริเวอร์ไซด์นะครับ เป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ซึ่งเราอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวน้ำโขงและอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่เป็นประเทศลาว ซึ่งที่เชียงของนะครับ ก็จะมีโรงแรม อยู่2แห่งใหญ่ๆนะครับ คือที่นี่นะฮะน้ำโขงริเวอร์ไซด์แล้วอีกที่เป็นทีคการ์เด้นนะครับ วันนี้ผมมาเลือกพักที่นี่ครับ เพราะว่ามีความผูกพันกับที่นี่พอสมควรมาพักหลายครั้งแล้ว ที่นี่เน้นเรื่องความสะอาดสะอ้าน แล้วก็ริมแม่น้ำมีทางจักรยานและที่เล่นสเก็ตบอร์ดด้วย ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในส่วนของ ล็อบบี้และจะพา ไปดูต่อในส่วนของห้องพักและห้องอาหาร นะครับ สั้นๆนะฮะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเผื่อคุณผู้ชม ได้มาที่นี่นะครับ ก็ลองแวะเวียนมาพักดู ราคาห้องตอนนี้ถูกมากครับ แค่ 800 บาทเท่านั้นเอง ในส่วนแรกเป็นส่วนของล็อบบี้นะครับ ซึ่งมีจุดเช็คอินของโรงแรม แล้วก็มีที่นั่งรอนะครับ มีหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นมุมซ้าย มุมขวา และด้านนอกนะครับ ราคา 800 บาทไม่รวมอาหารเช้านะครับ ช่วงนี้แขกไม่ค่อยเยอะ ก็สั่งต่างหากได้ พอเลยจากจุดเช็คอินนะครับ เลยเข้ามาข้างในก็จะเป็นโซนห้องพัก ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าอยากจะเห็นวิวสวยๆเนี่ย พักชั้น 3 และชั้น 4 นะครับคุณผู้ชม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของห้องพักก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของห้องพักกันก่อนนะครับ อันนี้ห้องพัก ที่เป็นเตียงเดี่ยวนะครับ อยู่ริมสุดเลย นี่ จุดเด่นของห้องนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นนะครับ เรามาข้างหลังนี้ก่อน นี่ อันนี้เป็นระเบียง ซึ่งระเบียงด้านหลังนะครับ ประมาณ 90% ของทุกๆห้องนะครับ ก็จะเห็นวิว แม่น้ำโขง อันนี้แม่น้ำโขงนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่ก็คือเป็นประเทศลาวนะครับ นี่อันนี้ประเทศลาว แล้วก็ ด้านล่างริมโขงจะมีถนนให้ปั่นจักรยานเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วก็ เป็นลู่วิ่งนะครับตลอดแนวริมโขงเลย มีมุมถ่ายรูปต่างๆห้องอาหารจะอยู่ตรงนู้นนะห้องอาหาร อันนี้เป็นห้องพัก แนะนำว่านะครับถ้าเกิดมาพักให้จองประมาณชั้น2หรือชั้น3นะครับจะได้วิวที่สวยกว่า ด้านนอกก็มีเก้าอี้ให้นั่ง และส่วนด้านใน อันนี้เตียง เป็นเตียงขนาด6ฟุตนะครับ มีทีวีให้ มีขนมต่างๆ กินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น มีโต๊ะมีตู้เย็นมีที่แขวนเสื้อผ้า อันนี้ ถอยมานิดนึงส่วนห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องน้ำ ประมาณนี้โอเคจบละ1ห้อง สะอาดสะอ้านนะครับความสะอาดนี้ได้เลยใช้ได้เลย ในส่วนของ ห้องอาหารนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายสุด อันนี้ โซนห้องอาหารนะครับ พามาดูวิวก่อน เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้เป็นสายน้ำโขงนะครับ ห้องพัก มีจุดถ่ายรูปมีทางเดินลงที่น้ำโขงแต่แนะนำว่าอย่าเดินเลยนะครับคุณผู้ชม มีร้านอาหารจ้า โอเคประมาณนี้
และในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลานกว้างๆ ริมโขง อยู่ตรงกลางโรงแรมเลยนะครับถ้าเรามีเด็กๆก็สามารถเอามาวิ่งเล่นที่นี่ได้ แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปต่างๆ ตรงนี้มีทางเดินลงไป ตรง ถนนด้านล่างด้วยนะครับ เนี่ยลงตรงนี้ได้ แล้วก็ส่วนด้านบนนะครับ ในส่วนของลานจอดรถก็จอดได้สบายๆนะครับประมาณสัก10กว่าคัน หากคุณผู้ชมนะครับมาที่นี่ก็สามารถพักได้นะครับ โรงแรมน้ำโขงริเวอร์ไซด์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ